สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิม เดี๋ยวผมสร้างห้องแล้วก็ใครก็ได้เข้ามาได้เลย ใครที่ชนะก็จะแจกโค้ด 1,000 เพชรฟ้าแล้วก็ 100 เจมนะครับ แต่คนที่เติมไปแล้วจะเติมไม่ได้อีก อันนี้มันเหมือนกันนะ คือคนเติมเงินก็พลังเท่ากันนะอันนี้ผมไม่ได้ปรับ โอเค เต๋าเรน นะครับ SLVR นะครับ แล้วก็คุณอ่อนหัด แล้วก็ Try Hard มาเป็นพูด1แล้วก็มนุษย์2สัตว์1นะครับ เอาคอมกวนๆมานะครับ เหมือนเน้น CC เลย บ้านสวยจังเฟิร์สเคลียร์ครับ ได้ตัวดีเลยอะได้ตัว slow กับเวทอะโอ้โหนี่คือ อันนี้คือเปิดตัวในฝันปะเผ่ามนุษย์นี่คือเปิดตัวในฝันปะ
Let's take a break.
โอเค
No, ice.
โอ้น้ำแข็งว่ะ เฮ้ย มาปาดตอนท้ายคมๆ
You're no easy foe.
แม่ ดูแต่คอม SLVR นี่คือแบบสบายอะไหวชิวจัดอะ เดี๋ยวดูอ่อนหัดบ้าง อ่อนหัดเล่นเป็นตัวเอลกีนะ เอลกีนี่ก็จะมีเสาแบบเสาให้เดินกลับอะแต่เอลกีมันก็เหมือนจะเก่งป่ะแต่ก็ไม่ค่อยมีใครเล่นไหม แน
Let's take a break.
่ แต่ได้มา9 บาทก็โอเคนะ ถือว่าคุ้มนะ ไม่แพง นี่คอม CC ชัวร์ โอเค คอมกวนๆนี่คือ CC ล้วนๆ นี่แล้วก็เผาด้วยพิษ ใช่ปะ เนี่ยติดเชื้อโรคเนี่ย โอ้โห กวนจัด ชิลเกิน เอ๊บเอ๊บเอ๊บ คมคมคม อันนี้ก็เป็นคอมที่สมบูรณ์แบบ นี่ฮะ โอเค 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 ยิง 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 ยิงเคลียร์ไปหนึ่ง เป็นคนหลัก คนหลัก คนหลัก เรียบร้อย อ่อนหาถ่ายไปครึ่งหลอด เดี๋ยวมาดูความกวนๆยังได้อยู่นะครับ เน้น CC แล้วก็เอาพิษเผา
Professor, I'm here!
หุ้ย
You're no easy foe.
ประมวลหนักจัดอะ เตรียมตัวออกเดินทางได้ โอ้ได้อันดับ 2 ครับถือว่าสวย เฮ้ มูดดี มูดดีมูดดีโอ้ชิลจ้า โอ้แต่คนนี้ชิลสุด first clear โคตรบ่อย โอ้โห comp ครบจัด แค่ยังไม่2ดาวแค่นั้นเอง โอเค first clear แล้วไปแล้วเตรียมตัวไปแล้วไทฮาร์ดกูเตรียมตัวไปแล้ว
Despise the
โอ
How dare you challenge me?
้ จุกเลย SLR SLV แต่ก็นำอยู่นะ SLV ไม่ได้เดือดร้อนมากก็เอามาช่วย slow ได้อีก ดูดิเนี่ย CC 3ตัว นี่ยังได้ไม่ครบเลยนะ ถ้าครบนี่น่าจะเดือดจัด ดูดิแล้วก็ทำพิษไปเรื่อยๆทำพิษไปเรื่อยๆโอ้นี่ไงโดนไปครึ่งหลอดแล้ว SLVR หลังจากชิลมานาน ส่วนออนหัดก็สบายๆนะ comp ดีมากแล้วตอนนี้
A true love?
CC 3 ตัว
There's no such thing.
Let's take a break.
จัดเต็มไปที่16ไทฮาร์ด แมมมอสนี่ทำหน้าที่ได้ดีเลยกับ comp เนี้ย นี่ไงผลักไปข้างหน้าก่อน1 step แมมมอสจัดให้ โอเคเอาวันนี้สวยละเพราะว่าแมมมอสอยู่ตรงนี้อันนี้ถือว่าดี นะครับแล้วก็เข้าไปสัก5เรียบร้อยไทฮาร์ดไป comp ใหม่ๆ comp แปลกๆ
Let's take a break.
โอเคอันนี้ตัวที่ทุกคนเกลียด สลับไปละ1นักเวท2ดาวก็ไม่ค่อยดีอันนี้เป็น2ดาวกลับมาตัวเดิมกลับมาที่ เฮ้ยอันนี้2ดาวโอเคใช่ปะเอาเปลี่ยนอีก sniper 2ดาวหยาบ <laughs> ไม่ work ปะ sniper 2ดาวนี่คือไม่ work เลยปะ อ๋อส่วนอ่อนหัดไปแล้วครับ ตรงนี้เหลือ2คน แต่เลือดเต่าเลนยังแบบเต็มเต็มเลยอะ โคตรเข้มอะ โอ้โหเดือดจัดอะเต่าเลนคือ comp แบบสุดยอดอะแล้ว2ดาว3ตัว แบกยับอะคือได้ตัวที่แบกยับอะแล้วถ้านี่ถ้าได้4 2ได้ตัวหนึ่งคือจบเลย slow โคตรโอ้โห เรียบร้อยไหม โอเค โอเค first clear น่าจะยังรอดอยู่นะ wave นี้ ยังรอดอยู่
Flames are red, violets are blue.
โอ้เฮียเต่าเล่นดีจัดเลยอะ เฮ้ยชื่อใหม่หมดเลยว่ะแจ๋ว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 อ๋อเอ็ดดี้คนเดิมเอ็ดดี้แชมป์เก่าเนี่ยเกมนี้ฝีมืออย่างเดียวไม่ได้ต้องมีดวงด้วยถูกปะอันนี้เปิดมามี CC นะท็อกซิกก๊อก first clear เป็นเอ็ดดี้ครับได้ตัวดีเลย
I bet my
คอมโบคอมจอย
Cheers, my friend.
นักรบไวกิ้ง เอาวินเทอร์ซวยดิ อย่างนี้ วินเทอร์เล่นเป็นเอลกรี อันนี้เล่นเป็นออสบอร์นนะออสบอร์นน่าจะเก่งสุดแล้วมั้งที่ผมเห็นเผ่าสัตว์ลองมาก็ตัวผู้หญิงปะที่เขาใช้กันนะ โอ้น่าจะหลุดนะน่าจะหลุดหนึ่ง หลุดหนึ่งครับตรงนี้
Got a problem?
โอ้
Hey, what the?
คือไอตัวธนูเนี่ยดีนะคือมันดีตรงที่ว่ามันจะโดนแบบเนี่ยได้รับ damage เพิ่ม 30% ก็คือทุกตัวที่ผ่านไปจะโดนแรงขึ้น 30 เปอร์คือโคตรดีอะแต่มันดีกับมอนเดี่ยวนะมอนเดี่ยวดีมากๆกับมอนเดี่ยว แต่ดูจากที่ตัวเกมเขาอัปเดตเหมือนเขาจะไม่น่าจะมีเผ่าใหม่มาแล้วปะน่าจะเป็นแบบ
My turn now.
เป็นมอนใหม่เรื่อยๆมากกว่าปะถ้าแม่งมีสัก4เผ่านี่สวยเลยนะ อ้าวเอ็ดดี้ตอนแรกส่งมาดีๆ หายไปครึ่งหลอดละ โอ้โห comeback ได้ตัวดีครับแม่ โอเค
Professor, I'm here!
ตัวนี้ต้องเอาแล้วป่ะเอ็ดดี้เขาก็ยัง bet น้อยอยู่นะหรือว่า diamond ต้องการตัดเฉยๆโอ้โห สวย
Hey, what the?
สวยเลยเอ็ดดี้ช็อตนี้ เปลี่ยนประมูลนะมีการขายเกิดขึ้นนะเปลี่ยนเป็นเผ่าสัตว์
I was born in the summer. Did you know that?
Oh, not so easy.
วินเทอร์นี่ชิลจัดอะในส่วนของ ท็อกซิกก็อตนี่ก็ยังโอเคอยู่ ครับ comp ก็ดีเลยแต่ว่าผสมผสมกันนะแต่ว่ามีตัว slow ตรงนี้มาถ้าเอาแข็งสุดตอนนี้น่าจะเป็นเอ็ดดี้นะตอนแรกจากล่อแร่ล่อแร่ตอนนี้คือแบบ ได้ตัวนี้มา diamond หายไปเยอะอยู่ฮะ comp สัตว์ของเขา
Snow!
เอาเลยปะเนี่ยเพราะ3ดาวไงต้องใส่สุดปะ นี่ไง
I won't say no.
ขโมยกันไปคนละดอกเอามาทำอะไรวะ
I go!
ท็อกซิกนี่เล่นแปลกเหมือนกันนะเล่นแบบหลายตัวเหมือนกันอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะเป็นโอเอ็ดดี้ได้นี่มาอีกโอ้สวยจัด วินเทอร์ เคลียร์ก่อนขอดูที่วินเทอร์หน่อยวินเทอร์นี่ตัวเคลียร์เร็ว โอ้ โอ้รอบนี้จะไม่เร็วเท่าไหร่ ไปหนึ่งแล้วเคลียร์เร็วแล้วครับเอ็ดดี้โหสวยจัด แล้วกำลังจะหลุดตัวแรกครับวินเทอร์ ส่วนท็อกซิกชิลและไดมอนด์ยังรอดอยู่
I despise the summer.
ตัวนี้น่าจะต้องแย่งกันปะวินเทอร์กับทานุกิเพราะถ้าวินเทอร์ได้ก็จะเป็น2ดาวเลยนะคมๆเลยนะ โอ้ไดมอนด์ตัด
Hey, what the?
ว่ะ หรือว่าไดมอนด์เขาแบบจะตายแล้วก็เลยแบบต้องเอา
Freeze you!
น่าจะเป็นภาพนั้นปะ อันนี้ก็ถือว่า bet เกินคาดปะเพราะผมก็ไม่คิดว่าไดมอนด์จะเอานะ เพราะเราเป็นผมก็คง bet ประมาณแบบวินเทอร์น่าจะแบบอันนี้คือถือว่าเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ไดมอนด์ใกล้กำลังจะตายไงก็เลยต้องแบบใส่เต็ม โอเค แล้ว น่าจะรอดครับ ท็อกซิกเอาฮะตัวนี้ผมไม่ค่อยชอบตัวนี้เลยผมไม่เล่นนะตัวเนี้ยหมายถึงตัวผมเองอะ โอ้ท็อกซิกมันลดราคาจังหวะสุดท้ายด้วยนะก็ถือว่าประหยัดได้อีก1 บาท วินเทอร์ damage พอก็พอมีอยู่ปะก็เพิ่ม damage 30% แล้วก็นี่แล้วก็ CC แล้วก็เอาตัวเองเป็น damage หลัก โหแต่เป็นบอสเนี่ย แต่เป็น mini boss เนี่ย ได้หนึ่งแน่นอน ครึ่งหนึ่งได้หนึ่งครับก็ต้องลุ้นว่าอีกครึ่งหนึ่งจะทันหรือเปล่า เหมือนสลับตัวผิดปะ จริงๆต้องเอาอันนี้มาเป็นมุมบ้าแล้วนี่อยู่ตรงกลางปะเหมือนจะสลับผิดนะ หลุดหนึ่งโอเคน่าจะสลับผิดด้วยดูไดมอนด์บ้างไดมอนด์โอเคครับกลับมาดูคนที่นำที่สุดตอนนี้ก็คือท็อกซิกก็อตเลือดเยอะสุดนะไม่ได้หมายความว่านำสุดเลยเลือดเยอะสุด14ครับวินเทอร์ธนู2ดาว เฮ้ยตอนนี้สูสีจัดเลยอะ โอ้ first clear อยู่แล้วเอ็ดดี้ ท็อกซิกตรงนี้น่าจะเอาหมดนะ ชิลครับแล้วคนที่จะไปคนแรกเนี่ยภาพชัดสุดตอนนี้ยังเป็นไดมอนด์อยู่นะ และไดมอนด์ตึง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 เหลือ116เดี๋ยวดูที่ไดมอนด์เลย ดู wave นี้จะไหวไหม โอ้เขาเปลี่ยน wave ไวจัดนะ ฮะ ทำไมอ่ะ อ๋อ โอเคดีเหรอวะคือการทำแบบนี้มันดีเหรอวะ
A true love.
Hey, what the?
เอ็ดดี้ได้ไปอีกแล้วว่ะอุ้ย อุ้ยแล้วไดมอนด์บอกว่าลาก่อน ลาก่อนนะครับไดมอนด์ไปหนึ่ง โอ้แล้ววินเทอร์โดนไปหนักจัดครับแต่ first clear เป็นเอ็ดดี้นะ
I'll pierce that apple on your
เฮ้ยเอ็ดดี้มัน เข้มจริงว่ะ
It's my turn now.
เหลือ3คนเลือดใกล้เคียงกันหมดแต่ว่าเลือดท็อกซิกนำสุดแล้วตัวก็ยังแบบได้เรื่อยๆนะตัวแบบผสมผสานมั่วซั่วมากหลายเผ่าจะจัดก็ยังเป็นคนที่เลือดเยอะสุดแต่ว่าเดี๋ยวหลังๆอาจจะลำบากปะ ยังไง ยังไง ซีซีหนักจริงแต่ว่า นี่ไงถึงเวลาละ
Do not embarrass.
หลอกคมๆ
Not so easy.
โอ้ยแต่กลับมาได้ยังได้เงินที่2อยู่นะก็ถือว่าสวยนะกลายเป็น toxic ได้ด้วยเลยพอเขาลดมาเยอะเกิน โอ้วินเทอร์เหมือนจะเคลียร์เร็วสุดปะตอนนี้ แตกมาเป็นตัวเล็กแล้วไง น่าจะมีภาพนะวินเทอร์น่าจะรอดนะ wave นี้ โอเคไหวชิวไหวชิวกันหมดท็อกซิกเหลือ400โอเคเลือดพอๆกันหมดแล้วตอนนี้
Here I am.
เต็มกระดานนะครับท็อกซิกโหแต่ตัวเอ็ดดี้แม่งแบบ ดูดีสุดนะ2ดาว2ดาวเนี่ยครบเลยแล้วก็มี CC 3ตัว ต้องใช้ ulti แล้วครับต้องใช้ skill แล้วครับ เผา burn เผา burn ไปเผา burn ไปตรงนี้ โอ้พาลาดินกับตัว slow 2ตัวนี้ทำงานได้ดีสำหรับเอ็ดดี้แล้ววินเทอร์ ไปก่อนครับ เอ็ดดี้ number one number ตึงอีกแล้วว่ะ ไอเอ็ดดี้มันของจริงว่ะเพื่อน
It's okay.
ท็อกซิกอันดับ 3 นะครับเอ้ นี่มันเข้มว่ะโอเคครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับเกม Defense Derby นะครับก็เล่นได้หลากหลายนะครับมี 3 เผ่านะครับมนุษย์ภูตแล้วก็สัตว์แล้วก็แต่ละเผ่าก็จะมีหลายๆ comp นะครับมี unit เยอะแล้วก็ยังมีระบบ Derby Match PVP ก็คือการเก็บ rank Blitz นะครับผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เมื่อสักครู่นี้ที่ผมเล่นให้คุณผู้ชมดูนะครับสร้างห้องก็คือเป็นการวางกลยุทธ์แบบ real time เล่นกับเพื่อนตัวละครเท่ากันนะครับแต่เราสามารถเลือกได้นะว่าจะเท่าหรือไม่เท่าคือได้หมดนะครับแล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะครับยังไงก็ฝากดาวน์โหลดกันด้วยนะครับสามารถดาวน์โหลดได้ที่ iOS แล้วก็ Android เล่นบน PC ได้ด้วยนะครับแต่เล่นบนผ่าน Emulator ขอตัวลาท่านผู้ชมทุกคนไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่รอบหน้านะครับสวัสดีครับเจอกันทุกท่านขอบคุณมากครับบ๊ายบาย